สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวสองภาษาทุกๆบ้านนะคะ วันนี้คุณครูจะเข้ามาแชร์คลังประโยคนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะไม่พูดคำว่าไม่ อย่า ไม่ค่ะลูก อย่าทำค่ะลูก แต่ให้เปลี่ยนไปว่า อยากให้ลูกทำอะไร อยากให้ลูกทำสิ่งไหน อะไรที่ลูกพอจะทำได้ อะไรที่ลูกทำได้ให้พูดสิ่งนั้นไปเลยนะคะ นักจิตวิทยาเด็กบอกว่าถ้าเราไปพูดว่าไม่ อย่า ไม่ทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ เด็กน้อยมักจะตัดคำว่าไม่และอย่าออกไป ไม่ได้ยินเลยค่ะ เช่นบอกว่าอย่าวิ่ง โอ้โห วิ่งใหญ่เลยค่ะ อย่าทำ อื้อหือ ทำใหญ่เลยนะคะ อย่าไปไกลๆ นู่นไปนู่นแล้ว เพราะฉะนั้นประโยค positive นะคะ คือประโยคที่ไม่มีคำว่าไม่และอย่าให้เขาทำอะไรนะ เช่นว่า อย่าวิ่งค่ะลูก Don't run Don't run Don't run เปลี่ยนเป็นเดินช้าๆค่ะลูก Walk slowly Walk slowly Walk slowly นะคะ Otherwise you might fall off Otherwise you might fall off อ่าเติมไปหน่อยไม่งั้นหนูจะหล่นลงไปนะคะอ่าต่อมา อย่าไปไหนไกลๆนะอ่าแทนที่จะพูดว่าอย่าไปไหนไกลๆนะ Don't go far away Don't go far away นะให้พูดว่าอยู่ใกล้ๆคุณแม่ค่ะนะคะอยู่ใกล้ๆคุณแม่ค่ะ Stay beside me Stay beside me นะคะ Stay beside me นะคะ beside ไม่มี s นะคะ ถ้า besides ที่มี s แปลว่านอกจากอ่ะระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าดื้อนะคะลูก Don't be naughty Don't be naughty อ่ะไม่พูดเลยว่าอย่าดื้ออย่าซนยิ่งดื้อยิ่งซนนะคะ ให้เปลี่ยนใหม่ค่ะ พูดว่า behave yourself Behave yourself นะคะ Behave yourself ทำตัวดีๆหน่อย ประพฤติตัวดีๆหน่อยนะคะลูกนะคะ อย่าพูดคำหยาบสิคะลูก Don't say rude words Don't say rude words Don't say rude เปลี่ยนเป็นพูดเพราะๆค่ะ พูดดีๆค่ะ Say nicely Say nicely Say properly นะคะ อย่าขยับลูก อย่าขยับนะคะ แทนที่จะพูดว่า don't move Don't move ให้พูดว่า Stay still Stay still Stay still ยืนนิ่งๆค่ะลูกอ่าอย่าพูดเสียงดังค่ะลูก Don't speak loudly Don't speak loudly นะคะ เปลี่ยนเป็นเสียงพูดเสียงเบาๆหน่อยค่ะลูก
Could you keep it down, please? Could you keep it down, please? หรือ Be quiet, please. Be quiet, please.
น้องเปิดน้ำแรงไปนะคะ อย่าเปิดน้ำแรงสิคะลูกแทนที่จะพูดว่าอย่าเปิดน้ำแรงสิคะลูก Don't turn up the water pressure Don't turn up the water pressure นะคะแรงดันน้ำนะคะ water pressure เปลี่ยนเป็นเปิดน้ำเบาๆหน่อยนะคะ หรือปิดแรงดันน้ำนั่นเองนะคะ Turn down the water pressure Turn down the water pressure อ่ะต่อมาอย่าปิดประตูเสียงดังสิคะ Don't bang the door. Don't bang the door นะคะ เปลี่ยนเป็นปิดประตูเบาๆค่ะลูก Close the door gently. Close the door gently นะคะ Close the door gently. Otherwise you're gonna pinch your finger. Otherwise you're gonna pinch your finger นะคะ pinch ก็คือประตูหนีบนั่นเองนะคะ ไม่อย่างนั้นประตูจะหนีบค่ะอ่ะและแน่นอนค่ะ สุดฮิตเลยนะคะคืออ่ะลูกชอบร้องไห้งอแงใช่ไหมคะ ร้องไห้งอแง คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอก Don't cry. Don't cry นะคะ หรือว่าโยเยก็ใช้คำว่า whine whining นะคะ whining สะกดอย่างนี้นะคะ W H I N E whine whining don't whining don't whining don't cry แน่นอนนะคะ ในเรื่องคุณพ่อแม่อาจจะแสดงความเข้าใจลูกให้เวลาลูกนะคะ โดยพูดว่า I understand your feeling. You must be very angry. Be here, honey. When you feel better, mommy gonna come back and talk to you. We're gonna sit down and talk nicely. Okay? I love you. นะคะ แทนที่จะพูดว่าอย่าร้องไห้นะคะ อาจจะบอกว่าคุณแม่เข้าใจความรู้สึกหนูนะคะ คุณแม่รู้ว่าหนูต้องโกรธแน่ๆเลย ให้หนูอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เมื่อหนูรู้สึกดีขึ้นแล้ว คลายความโกรธแล้ว คุณแม่จะกลับมา และเราก็จะมานั่งคุยกันดีๆนะคะ คุณแม่รักหนูนะคะ ประมาณนี้นะคะ แทนที่จะพูดว่า don't do that, don't do this นะคะ เปลี่ยนเป็น do that, do this นะคะ หรือว่าถ้าลูกทำตัวไม่น่ารักนะคะ แทนที่จะบอก don't do that, don't do this บอกไปเลยค่ะ act properly, act properly นะคะทำตัวดีๆค่ะลูก ประมาณนี้นะ รู้แล้วนะคะนำไปใช้กันได้เลยนะ คุณรู้ว่ามันยากมากที่จะไม่พูดว่าไม่ แล้วก็อย่า เพราะลูกเราชอบทำอะไรที่เราห้ามอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ คือยิ่งห้ามยิ่งยุ แต่ลองพยายามทำดูนะ แล้วมันจะ work มากเลยนะคะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอคลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ในคลิปถัดไปนะคะ See ya, bye. Honey, waiting? Mommy is here upstairs. See ya, bye bye. Thank you for watching. You're now watching Mommy Dolly and the Gang. Bye bye. You're now watching Mommy Dolly, a bilingual family style by me. See ya, bye bye.
You say.
You need to take a bath now. Go, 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 go.